สวัสดีทุกท่านครับบูวีริชครับร้านพระเครื่องหลวงปู่หมุนครับ วันนี้นะครับ มีพระไม้เพื่อนๆได้ชมกันหนึ่งรุ่นนะครับล็อกเก็ตเจริญลาภรุ่นแรกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จัดสร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์นะครับสภาพแชมป์เลยนะครับ แชมป์อย่างไรนะครับก็คือองค์นี้เนี่ยสภาพด้านหน้าเนี่ยสมบูรณ์ดีมากๆเลยนะฮะนี่ฮะ สมบูรณ์ดีมากๆเลยนะครับล็อกเก็ตเนี่ยเราจะหาสมบูรณ์แบบไร้ริ้วรอยไร้รอยเนี่ยยากพอสมควรนะครับแต่ก็พอหาได้นะครับปีนี้นี่น่าจะเป็นองค์นี้น่าจะเป็นองค์ที่สองในครึ่งปีแรกของปีนี้นะครับปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เนี่ย องค์นี้คือองค์ที่สองที่ผมได้มา แล้วก็มีสภาพที่สวยสมบูรณ์เดิมดีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ สีฉากสดใสคมชัดนะครับนี่ฮะ ด้านหน้าหลวงปู่หมุนนั่งเต็มองค์นะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ย นี่ครับ ผงมวลสารนะครับแล้วก็มีเกศาจีวรเกศาเนี่ยหลายเส้นเลยนะครับหลายเส้นมากๆเลยนะครับเอาว่า ห้าหก เส้นนี่ต้องมีนะ นี่ เป็นไงครับ ชัดๆเอาเรียกว่าหลายๆเส้นเลยแล้วกันนะฮะ นี่ฮะเห็นตรงนี้อยู่ก็ต้องมีห้าเส้นแล้วนะฮะ แล้วอันนี้จะเป็นโค้ดนะครับโค้ดถุงเงินนะครับถุงเงินถุงทองหมายเลขสองสามศูนย์นะครับหมายเลขสองสามศูนย์ ด้านหลังคมชัดแล้วดูฮะ ผมนอกจากให้ดูเนื้อดูตะกรุดดูเลขดูโค้ดดูเกษาแล้วนะฮะ ผมอยากให้เพื่อนๆดูนี้ด้วยนะฮะกล้องที่ส่องไปนี่ต้องบอกว่าคมชัดนะครับราคาหลักร้อย แล้วได้กล้องที่มีคุณภาพแบบนี้นะฮะ นี่ฮะ ดูครับคมชัดทุกจุดนะครับนี่ ใครยังไม่มีกล้องส่องพระนะครับนี่ฮะหกร้อยหกสิบบาทพร้อมจัดส่งให้นะฮะ ส่งด่วนเลยนะครับนี่ฮะ สภาพเรียบร้อยดีนะครับสวยสมบูรณ์นะครับ หาได้ยากแล้วนะครับล็อกเก็ตแบบนี้นะครับ สภาพสวย สมบูรณ์นะครับสีเข้มคมชัดนะครับนี่ฮะ สวยเดิมสวยดีทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะนี่ฮะ ก็มากด้วยพุทธคุณนะครับสำหรับรุ่นนี้จะสร้างน้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ผงพุทธคุณนะครับรวมถึง เกศาจีวรชันหมากผ่านการปลุกเสกของหลวงปู่หมุนนะครับนี่ฮะ หน้าหลังสวยๆแชมป์ๆก็จะต้องเป็นแบบนี้นะใครมองหาอยู่นะครับล็อกเก็ต เจริญลาภรุ่นแรกนะฮะนี่ สวยๆเลยนะครับเดี๋ยวผมวางไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะก็ในส่วนที่ได้มาเพิ่มเติมแล้วก็อยากแนะนำด้วยก็จะเป็นนี่ฮะ พระองค์เล็กๆบ้างนะครับ อันนี้จะเป็น เม็ดแตงเสาห้าบูชาครูปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นี่ฮะแดงผิวไฟแดงเดิมหน้าและหลังเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะฮะ ดูด้านหน้าก่อนดูกล้องซูมไปครับเป็นไงฮะ เป็นไงครับ คมชัดดีไหมฮะ นี่ฮะ คือชัดมากอะเดี๋ยวดูครับ นี่ บริเวณหน้านะครับเนี่ยครับดูได้เลยพื้นผิวเหรียญนะครับ หลายๆจุดนะครับที่เรียกว่าเป็นจุดสำคัญเนี่ยเรา ควรจะมีกล้องส่องพระไว้ดูด้วยนะฮะนี่ฮะ ใครยังไม่มีนะครับหกร้อยหกสิบบาทพร้อมจัดส่งให้นะฮะกล้องส่องพระไม่ใช่พระนะครับพระเนี่ย พระนี่ก็ไม่แพงนะเอา แปดพันแปดร้อย บาทแล้วกันนะ นี่ฮะแดงหน้าแดงหลังเลยนะ แดงหน้าแล้วก็แดงหลังด้วยนะฮะนี่ฮะ ผิวดีผิวเดิมดูครับ ดูพื้นเหรียญนะครับ นี่ครับแล้วก็จุดพิจารณานะครับสังเกต รูนะครับรูห่วงเนี่ย ลักษณะของการปลิ้นนะครับนี่ฮะพื้นเหรียญสำคัญนะฮะ นี่ฮะ เดี๋ยวผมให้ดูในขอบตัดด้วยนะฮะ ใกล้ไปน่าจะอ่าติดแล้วเห็นแล้วนะฮะนี่ฮะ นี่ฮะ ขอบตัดนะครับก็จดจำไว้ได้นะครับ เช่าไว้ พึ่งพุทธคุณนะครับเอาไว้บูชาหลวงปู่หมุนแล้วก็สามารถที่จะศึกษาต่อยอดได้นะครับเราก็เอาไว้ดูเนื้อเอาไว้ดู พิมพ์ดูตำหนิอะไรได้นะครับนี่ฮะ แม่เหรียญดูครับหน้าตาคมชัดเลยทีเดียวนะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะอ่ะ หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ยังมี เหรียญนี้ด้วยนะครับใครชอบนี่เดี๋ยวให้ราคาพิเศษไปเลยอันนี้เรียกว่าพระปลกใบมะขามนี่ฮะเพื่อนๆที่ติดตามดูผมอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับทาง youtube เนี่ยเห็นแบบนี้ต้องรู้แล้วนะว่าบล็อก บล็อกอะไรครับ อ่าเราเห็นเส้นคอแล้วนะครับเห็นลักษณะของอ่าใบหน้าของพระพุทธแล้วอันนี้จะเป็นบล็อกพ่นน้ำนะฮะนี่ฮะบล็อกพ่นน้ำดูฮะ นี่ฮะ มาพร้อมเลี่ยมทองเลยนะครับ ก็ถือว่าพร้อมบูชาเลยนะครับนี่ด้านหลังก็จะมีต่อโค้ดชัดๆไว้เลยนะฮะ แม่พระองค์เล็กหน่อยนะฮะแล้วเวลาซูมเนี่ยก็ซูมได้ยากก็ใครที่อยากได้พระเครื่องหลวงปู่หมุนไว้บูชานะนี่ครับเอาไม่แพงครับนี่ฮะ นี่พร้อมเลี่ยมทอง เอาองค์นี้เอา เจ็ดพันห้าร้อย ละกันอ่ะ เจ็ดพันห้าร้อย นี่ครับ ยังมีความแดงอยู่นะครับทองเทิงเลี่ยมเรียบร้อยนะครับถูกใจโทรมาปิดได้เลยนะครับรับประกันพระแท้ให้แล้วก็พร้อมจัดส่งให้ด้วยนะครับไม่บวกเพิ่มค่าจัดส่งนะฮะนี่ใครอยากได้ไว้บูชาในราคาหลักพันก็จัดไปได้เลยนะครับอ่า จุดตำหนิจุดดูเนี่ยสามารถไปดูกันได้ในคลิปย้อนหลังนะครับแล้วก็ยังมีรุ่นอื่นๆด้วยนะครับอ่ะอันนี้ก็ยังอยู่นะเผื่อใครอยากได้นะครับไม่ได้ทันได้ดูในคลิปที่แล้วนะครับเหรียญมนต์พระการเนื้อทองแดงนะครับใครคิดไลฟ์สะท้อนกับยังผู้นั้นนะครับยังมีความแดงนะครับยังมีความแดงอยู่แล้วก็ในส่วนของจมูกหน้าตาคมชัดเลยนะครับโค้ดก็เช่นเดียวกันนะฮะนี่ฮะ หน้าตาจมูกจมูกแล้วดูโค้ดตอกเต็มใบเลยนะฮะนี่ นี่ฮะ ก็เรียกว่า น่ารักดีนะครับนี่อาจจะไม่ได้แดงจัดจ้านเหมือนองค์ก่อนหน้านี้องค์องค์นั้นก็ยังอยู่นะครับเผื่อท่านใดชอบนะครับผิวไฟเลยนะฮะนี่ฮะ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ นี่ ยังแดงอยู่นะยังแดงอยู่นะ นี่ครับพร้อมเลี่ยมทองเลย เอา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับอยากได้เท่าไหร่โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับนี่ฮะ สดได้ผ่อนได้นะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับมีพระเกจิอื่นๆอยากจะแลกเปลี่ยนหลวงปู่หมุนก็เชิญได้เลยนะครับนี่ฮะยังแดงอยู่นะฮะราคานี้ถือว่าเบามากไม่ต้องรอเก็บในช่วงแรงๆนะครับอ่าประมาณนี้ ก็มีหลายรุ่นหลายแบบนะครับอย่างที่บอกไป นี่ฮะ หลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีเดี๋ยวไว้ติดตามดูกันช่องทางเพจก็ได้นะครับผมเองก็ มีลงอยู่อย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะฮะจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปของผมนะครับเดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีพระรุ่นไหนมานำเสนอก็คอยติดตามกันนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ